กูกลัว
โอ้ยโอ้ยไฟดับ
โอ้
มันทับผม
ถ้ามึงลดเสียงอยู่วะ
สามสองหนึ่ง อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมมีคนเข้ามาสิงด้วย
ไม่รู้ว่า
เอาผม
ตอนนี้เราอยู่ใน map เอ่อ Asylum นะครับ นี่คือ Asylum ที่แปลว่าโรงพยาบาลบ้านั่นเอง หรือว่าโรงพยาบาลป่วยสุขภาพจิต
หรือว่าบ้าน พวกเรานั่นเอง
พวก <laughs> ไหนดูซิอันนี้ก็จะมี two player single player แล้วก็ three player ตรงนู้นมี shop แน่นอนว่าเป็น game pass แน่ๆ
เฮ้ยป้าไม่ยืนแล้ว
ปัจจุบันคือกูไม่มีตังค์ซื้อ game pass ครับ กูไม่มีตังค์จะแดกข้าวด้วย <laughs> อ่า ได้เริ่มละ Please higher your volume เอ่อโปรดกรุณาปรับเสียงให้สุด แล้วก็ปรับกราฟิกคุณภาพให้สูงด้วยนะครับ
หยุดหยุด
เพื่อที่จะได้อัพรับอรรถรสที่ดีที่สุด The Asylum โรงพยาบาลบ้าเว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 ผู้ป่วยจิตเวชหรือเปล่า คำเตือนที่นี่เป็นเกมผีที่น่ากลัว
Into the
คุณเอ่อมีเนื้อหาที่ทำให้เกิดการกังวลหรืออะไรก็ได้
no.
เอ่อเกมนี้มี jump scare แล้วก็ sound effect แล้วก็แสงสีเสียงที่น่ากลัว โปรดกรุณาระวังด้วย โปรดกรุณาใส่หูฟังของคุณเพื่อที่ได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด
Yes.
อือหือโอเค คนที่มีโรคหัวใจ เอ้ย อุ้ยเหี้ยเริ่มมาน่ากลัวมาก เดี๋ยว
Into the no.
เริ่มมาอย่างนี้เลย
Oh my god. Oh my god. เสียงเสียงเหมือนซาวเลย
เอ่อคุณคือนักเดินทาง คุณตอนนี้คือคุณจะมารับหน้าที่มาสำรวจที่ห้องหนึ่งศูนย์เก้าไม่ใช่เก้าศูนย์หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ เก้าหนึ่งศูนย์ ของโรงพยาบาลนี้ <coughs> ไหนนี้ดูสิเอ่อ
เขาโกรธจริงนะว่าเท่แล้วเนี่ย
<laughs> บุคคลสูญหายจอน่าเอ่อข้อมูลพื้นหลังก็คือจอน่าเป็นเอ่อชาวบ้าน <coughs> จาก ยู เค มาที่นี่เพื่อที่จะได้รับการบำบัดเกี่ยวกับเอ่อสงครามโลกครั้งที่สอง อ้าว มันมืดที่นี่เออฉันควรที่จะหา แสสวิตช์ไฟ
แกไปไกลสุดรอก่อนบ้าน
เดินตามมาสิ
<coughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไหนดูซิห้องไหนเปิดได้บ้างเนี่ย ห้องนี้ล็อกอ่ะ เปิดไม่ได้ ห้องนู้นก็ล็อก
เอออันนี้ล็อก อันนี้ล็อกเห็นไหมอันนี้ล็อกนะ
โอเค ล็อกล็อกล็อกได้ยินเสียงอยู่ ข้างหน้า โอ้โห เสียงประตูแบบ รักเราเหลือเกิน
เอ้ย
อันนี้ generator activate something has open เอ่อ
อัดอัด
generator ทำงานมีบางอย่างเปิด What แล้วมีอะไรเปิดอย่างนั้นเหรอ
Something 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 something
เก้าอี้ มีใครมีใครเป็นอยากเป็นยามเฝ้ายามตรงนี้ไหม
โอ้ลาก่อน
ลาก่อน bye have a good time ไม่มีใครอยากอยู่โอเคเออห้องนี้
กูกลัว
โอ้ย
โอเค
ตกใจ หากาก้าเข้าไปไหนดูซิ
โอ้
โอ้ยไฟดับ
มันทับผม ทับกู
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟดับ
ทำไมกัน
อะไรอ่ะนี่
ประเด็นคือมัน
กรอบรูปไหมจ๊ะมึงไม่รู้จักกรอบรูปหรือ
กับลูกมัน
<laughs> ที่นี่น่ากลัวจังเลยอ่ะ
กอไก่รอเรือ
กอไก่รอเรือรอลิง
หัวแตกแล้ว
มีโซฟาด้วยนั่งโซฟาไหม
อันนี้เป็นเอ่อผมเออ
อะไร
ข้างบน
หลอดไฟอ่ะ
นี่อ้าว
อ๋อหลอดไฟ
ให้สำรวจให้สำรวจให้ทั่วไง
โอเคสำรวจสำรวจ
เราก็เปิดไม่ได้
ตรงนี้มีแก้วกองเอกสารข้างหน้าอุ้ยตรงนี้มีรอยมือแปะด้วย
อืม โอ้นี่มันคือ
ข้างในโอ้ยนี่มีสีแดงเปิดได้ ไฟเปิดแล้ว
อะไร
ทุกคน มือตรงนี้
ไอ้สัตว์ด้านเดียวอะไรข้างนอกไง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว generator ทำงานมีบางอย่างเปิด
เออ
พยายามกลัวแต่มันไม่กลัวขอโทษทีขอโทษที
โอ้ยเหี้ยกูกลัวมาก
แหม
เอ้ยมีทางตรงนี้ทุกคน
ก็ทางเดิมไม่ใช่หรือไงเล่า
ขอโทษ
<laughs>
อีนี่อีนี่มัน
ขอโทษที
โอเค
พอดีผม ไปสีเขียวเยอะ
อีก้าเดินออกมาเร็วบอสลองก่อนโอเคปะ
โอเคเรามากัน ตอนเราเจออะไรจะได้เจอพร้อมกัน
ดูดังใน
เมื่อวาน
อุ้ยไฟดับ
โซเชียลแคน
ไม่บ
ไฟดับ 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 อะไรอ่ะ คือเราจะต้องไปห้องเก้าหนึ่งศูนย์
อก
เฮ้ยตรงนี้มัน
เมื่อวาน
เมื่อกี้อะไร
มึงมึงมึงกูกลัว
มามาทางนี้
โอเค ทางนี้ อ่าตากล้ากล้านำก็ได้นะ อ่ะกล้านำอ่ะ
เฮ้ยบอสหายไปไหนอ๋อนี่ไง
เห็นไหมดู
กล้าอยากนำไหมกล้าอยากนำไหมกล้ากล้าอยากนำกล้าก็นำเลยกล้า จัดไป
กับอวตาร
ไปบอสเข้าไปบอสเข้าไปดิ
โอเค อะไรอะห้องน้ำ
ลูกผู้ชาย
โถขี้ เด็กเชี่ย สนิมเขอะเลย บาดทีนี้เป็นบาดทะยักตายเลยเนี่ย อ่า generator เปิด generator เปิด generator มีบางอย่างเปิดมีบางอย่างเกิดขึ้น
มันบาดทะยัก แบบไม่ต้อง
Generate
พายุ
โอเค เราไปสำรวจห้องต่อไปกัน ไม่ถึงไม่รู้ห้องไหนก็เถอะ ตรงนี้ไปไปตรงนี้ไปแล้ว ตรงนี้ไปแล้ว
กลัว
โอ้ เหลือห้องนี้ห้องสุดท้าย บันได
เดี๋ยวรอด้วยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮีย
ทางขึ้น
ไหนดูเสีย มีรอยมือแปะด้วยเออเฮ้ย ใคร ใครมันเล่นเมนตัวเองไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียกแยม ถ้าเรากระโดดลงไปเราจะตกไหมไม่ตก
ตก ไม่ตกอ่ะ
ไม่รู้กูกลัวกูกลัว
ประตูนี้เปิดไม่ได้
โอ้ยกูกลัวโอ้ยหยุด
เอาประตูนี้เปิดได้
เฮ้ยตรงนี้เปิดได้
อุ้ยเฮีย
ย้ำสแกน
ขอโทษค่ะ
อ๋อประตูปิด ไปกลับไม่ได้ กลับไม่ได้ อุ๊ยเสียงลม
มีมีประตูตรงนี้ทุกคน
โอเค
ถ้าประตูเดิมกูตก
ใช่ไม่ใช่
ประตูนี้ประตูโอ้ย
โอ้โหมีรอยมือให้ด้วย
โอ้โห อุ้ยเหี้ย เฮ้ย
ถ้ามึงลดเสียงอยู่วะ
อะไรอะอะไรอะไรวิ่งไป
ตายอยู่
ผมอธิบายอย่างหนึ่งคือผมเห็นตาแม่งมีอยู่สามอันเป็นแดงๆอ่ะก็คือกูรู้แล้วอ่าหลับตาไว้ก่อนเลย
อ่า ประตูนี้เปิดได้ มีอะไรอะ
เฮ้ย
อะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมเราจะทำไมอยู่ดีๆเราจะเข้าห้องแอร์
เฮ้ยเข้าช่องแอร์ผีช่อง
พูด
โอ้โหบังคับลงด้วยอ่ะลงก็ได้
ปากคือกูรำคาญ เฮ้ย
ลงมาลงมาลงมา โอเค ที่เนี่ยเนี่ย อันนี้
มึงกูกูกลัว
เฮ้ยข้างนอกโอ้โหลมแรงมาก อันนี้คือ หน้าต่าง
ทางตัน
ทางตันมีไว้ทำไมเนี่ยตรงนี้นะฮะ โอ้ยเสียงวังเวงมาก อุ้ย เฮ้ย ใครวิ่ง
ไม่เอาแล้ว
ใครวิ่ง
โอ๊ยกู
ได้ยินเสียงไหมไม่ไม่อันนั้นอันนั้นอันนั้นหน้ากู
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีเสียงอ่ะกล้าลดเสียงดิ
<laughs>
เฮ้ยมีมีประตูเปิดได้ปะ
ไฟดับ อ้าวไฟ
อุ้ยเปิดได้ด้วย
ไฟดับอ่ะ
เอ้ย
ผมเป็นคนเปิดพี่บ๊อบเป็นคนนำ
ทุกคนแม่งถอยกันหมด
ตรงนี้ใต้บันไดไม่มีอะไร โอเคขึ้นไปข้างบน เราขึ้นรัวๆแบบนี้ได้ดีเฮ้ย
ไม่ตรงนี้ไม่มีรอยเมน
เธอเห็นอะไรนั่นไหมกี้
รอยเลือดทุกคน ไปแล้วมันไปแล้ว
รอยเลือด โอ้ เมื่อกี้แม่งมีปัญหาเรื่องเสียง แม่งดูไม่ได้ โถ่เอ้ย
ไม่เป็นไรนะ
อุ้ยเหี้ย
ไป
อุ้ย <laughs> มึงจะ jump scare แบบนี้ไม่ได้นะ มัน jump scare แบบทุเรศมากเลย อันนี้คือรอยเลือดโอ้โห ดู ดูยังไงก็ดูออกว่านี่คือรอยเลือด มันคงไม่ใช่เมนชาวบ้านหรอกเนาะ อันนี้คือรอยเลือดอีกแล้ว รอยเลือด รอยเลือด รอยเลือดเต็มไปหมด ห้องสิบ เราต้องไปห้องสิบสามปะ
ห้องสิบ
อันนี้คือห้องสิบเข้าไม่ได้ เราต้องไปห้องสิบสาม
เลือดเยอะขนาดนี้เหรอ
อ๋อ นี่ไงห้องสิบสาม
ง่าย
โอ้โห กลิ่นเหม็นมากเลยอ่ะ นี่มันกลิ่นของศพนี่มันกลิ่นศพนี่ไม่ใช่เหรอ
อี
กลิ่นเหม็นมาก กลิ่นศพ เอะจะอ้วก อ่า อันนี้ห้องสิบเอ็ด อุ้ยเหี้ย
โอ้โห
ไม่เปิดได้หรอกค่ะ
ห้องสิบเอ็ดเปิดได้ ห้องสิบเอ็ดมี generator เอ่อ generator ทำงาน มีอะไร มีบางอย่างเปิดได้ อะไรอะห้องสิบเอ็ดเหรอ ยังเปิดไม่ได้
นี่เปิดได้ไหมครับ
เปิดได้
ห้องนี้เปิดได้
ห้องนี้อะไรอะ ห้องนี้คือห้องอะไรอะ สิบสี่ สิบสอง ห้องสิบสองเปิดไม่ได้ อ๋อแสดงว่าห้องสิบเปิดได้ปะ อุ้ยทำไมเลือดมันเยอะขึ้นอ่ะ ใช่เลือดเยอะขึ้นปะหรือว่าอะไร ห้องสิบเปิดได้ อ๋อนี่ไง generator generator ทำงานมีบางอย่างเปิดได้ อะไรทีวีเปิด เฮ้ยทีวีเนาะ
ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า
ปิดทีวีได้ไหม
เกม
เปิด
เกมนี้มันจะจบด้วยอะไรอ่ะ
ไม่รู้อุ้ยเสียงอะไร
เราลองมาดูกัน
เสียงอะไรเสียงอะไร
กลัว
ยังยังไปไม่ได้ ห้องสิบสี่เราเข้าไปแล้วเหลือห้องสิบสอง ทำไมห้องสิบสองเป็นห้องใหญ่จังอะ อุ้ย วีลแชร์เลื่อนได้ กระเทีย
กาลาเทีย กาลาเทีย
<laughs> ไม่ใช่ อุ้ย
อุ้ยบอส
ไอ้ตกใจหมดอะไรเนี่ยแม่งจะเปิดก็เปิด
แม่งดังลงไป
เราผม
มึงกูกลัวไม่เอาแล้วได้ไหม
ไม่ได้เราต้องเราต้องไปให้สุด
มันจะจบอะไร
อันนี้คือ
เล่นไปเรื่อยๆดีกว่าจนกว่าจะ
ท่อน้ำทิ้งเหรอ ท่อระบายน้ำเออเออเออ
ไม่ เพราะจะ
ท่อระบายท่อระบาย
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ไอ้เหี้ยตกใจหมด
พี่บอสผมเจออีก
เอ่อ generator
ตัวนั้น
บางอย่างเปิด ยังเหลืออีกสองยังเหลืออีกสองอันอ่ะเราต้องเปิดอันนี้ให้ครบสามอัน ยังเหลืออีกสองอัน
แล้วเราจะรอด
ใช่
พี่พัดหน้าหนุกอ่ะ
บอสบอสเดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยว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 รอกูด้วยกูลงไม่ได้
ติดกูไง
<laughs> สายไฟ ไปตรงนี้ เราต้องเดินกลับไป เสียงอะไรอ่ะ
โอ้ยไม่เอาเลย
มันมีอะไรวิ่งมาอีกแล้วอ่ะ โอ้ยเหี้ย คือคือเหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อมี ตรงนั้นจะหันหลังเพื่อให้เราเจอผีพอดีเราหันหน้าเราเลยไม่เจอ หรือเปล่า
คือผีจะมาก็มาเนาะแถมมันไม่ทำอะไรเราด้วย
อย่าให้มันทำเลยเพราะกูยืนนิ่งๆเลยอ่ะ
<laughs> ประตูนี้เปิดได้เอ่อประตูนี้โอเค generator เปิดแล้วเราไปห้องสิบสามไหม
เปิดเองก็ได้
เนี่ยห้องสิบสามยังเปิดไม่ได้
อ่า
อืม
ที่ไข่เยอะมาก
โอเคขึ้นบนต่อ
อย่ามาขัดในห้องกูสิ
ทุกคนเงียบกันมากเลยแบบได้อรรถรสในการเล่นเกมสุดๆห้องยี่สิบเอ็ด
กูกลัว
ผมว่านี้ยังไม่น่ากลัวเท่าที่
อุ้ย
บอส
ประตูปิดอีกแล้ว คือตกกูตก
ปิด
คือกูตกใจมึงที่แม่งหล่นมาจากฟ้า ประ
เออ
ประตูปิดอีกแล้วอะ ทางไหนเราขึ้นได้บ้างเนี่ย อ๋อทางนี้
ขึ้นไม่ได้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหนบอก
ทางนี้ทางนี้
อ้าวโอเคอย่าอัดกูดิ
ประตูนี้
ทาง
มีบันไดขึ้นไปจัดไปกูไม่กลัวละ
เฮ้ยกู
ไป
อ้าวห้องเอ ช่องเอ
เฮ้ยไฟดับ
ไปกล้าลง อ๋อ
เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ยอะไรตาแดงๆเต็มไปหมด
อ้าว สีขาวด้วยของข้าวเผือก
ตาสีขาวเหรอ
มันมีสีขาวกับสีแดง
บอสกูกลัวฮะ
เฮ้ยเรา
คิด ข้าวเผือกสิ
ก็คือทุกคนอยู่นิ่งๆกันไม่ได้เลย
คือเราจะต้องหาทางขึ้นไปใช่ไหม
บอส
อุ้ยเหี้ย
อ๋อไม่ใช่ นี่ มันคืออันนี้เราคิดว่ามันคือ
โหทำไมมี generator เยอะขนาดนี้วะไอ้เหี้ย
โอ้บ้านรวย
โอ้นี่มันคือ generator ทำไม generator มันเยอะขนาดนี้เนี่ย
ตอนแรกมีใครคิดว่ามันคืออะไรบ้างไหม
ไม่รู้ไม่
นั่นสิโอเคเราต้องไปทางนี้ต่อ
ตายด้วย
ไป อันนี้ทางเดิมนี่ ใช่ปะ
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางเดิมไม่ใช่ทางเดิม
อืม
โอเค
นั่นคือลิฟต์นั่นคือลิฟต์
อ่าอ่า
ใช่ป่ะ
ลิฟต์ใช้งานไม่ได้ ลิฟต์ใช้งานไม่ได้ ลิฟต์ใช้งานไม่ได้แล้วก็ใช้งานไม่ได้ อีกแล้ว
อันนี้คืออะไร
ห่วย
มันคือลิฟต์ปะ
ลิฟต์ตกลงไปไกล
<coughs> ลิฟต์ใช้งานไม่ได้
เราผมว่าเราต้องลงทางนี้เท่านั้นแหละ
เอ้ยเอ้ยเราไปมันยังมีทางอื่นต่อมันยังมีทางอื่นอีก
โอเคเกือบฆ่าตัวตายแล้วกู
เหี้ย ไปไป
คิดลั่นคิดลั่น
เจอสิ่งที่เจอวันนี้คิดสั้นไว้ก่อน โอเคไอ้ก้าคิดถูก เราจะต้องฆ่าตัวตาย ไปเราไปฆ่าตัวตายกันเถอะ อุ้ยอยู่ดีๆก็คิดสั้นขึ้นมาทำอะไรไม่ได้ ลาก่อนกับตัวเพื่อน
ฆ่าตัวตายเลย
ตายยังตายยัง
บ๊ายบาย
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายลงมาได้
บอกแล้วกูคิดถูก
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
มันแหกอย่างนี้ได้เลยอ่ะ
ประตูมันเก่าแล้วอะเนาะ
ไม่กล้าไม่คิดไงวะ
อันนี้มันแหกเหมือนกัน
รีบใช้งานไม่ได้รีบใช้งานไม่ได้แล้วก็รีบใช้งานไม่ได้
เยอะคนต้องการตัวเยอะอ๋อ
<laughs> อะไรเฮ้ยมีลิฟต์ใช้ได้ด้วยเหรอ
อ้าวลิฟต์ลิฟต์มันค้างอยู่อย่างเงี้ยครับให้เราทำ
ไอ้บ้าเดินออกมา
ลิฟต์ไหนลิฟต์ไหน
ลิฟต์นี้มัน
มันค้างมันเข้าไม่ได้
อ้าวลิฟต์เข้าไม่ได้ลิฟต์เข้าไม่ได้
อะไร shop
ชอบเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย เห็นปะ
คุณคุณเหมือน ตอนแรกเลยปะ
เฮ้ยอันนี้มันยังมีทางอ่ะ
เฮ้ยมันหลอนอ่ะ
ตรงนี้มีรูปปั้นเดี๋ยวนะนี่มันตอนเกิดเลยไม่ใช่หรอ
ใช่ไง
ตรงนี้มันประตูเปิด
นี่อันนี้ก็มี
ไปไม่ได้
ประตูเปิดได้
เปิดไม่ได้เว้ย
อือหือ
เฮ้ยเราต้องคิดสั้นกันอีกรอบปะ
เออ
ไม่รู้สิ อ๋อทางนี้ทางนี้ไปได้ต่อทางนี้ไปได้ต่อรอกาก้ากัน
โอเคโอเค
โอเคไปไปไป
มาแล้วมาแล้ว
อุโมงค์ถ้ำใต้ดินเนาะ
ตรงนี้คือ
มีทางพวกนี้ด้วยอ่ะ
ตรงนี้คือขึ้นไปไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
เฮ้ย มันตรงนี้
ประตูมีประตู
ไหนไหน
เปิดไม่ได้
โอ้เขา
โอ้โห ไปก็มาทางนี้
ร้านของมึง
นี่ก็มีก๊อกอีกก๊อกอีก
ไอ้สักอย่างไหม
ล็อก
ถามก่อนประตูตรงนี้
มีหมูดาวทุกคนมาดูตรงนี้เร็ว
ประตูตรงนี้เปิดได้
มึง อ้า เขาเปิดประตูกันแล้ว
อ่ะ โอ้ย
ไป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  ลงบันไดโอ้โหสู่ห้องใต้ดินไอ้ซ่า
โอ้ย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 
เสียงอะไร
โอ้ยโอ้ย โอ้ยบ้าน
อะไรเสียงอะไรวิ่ง ดิฉันขอคำว่าส้นตีนให้ได้ไหม
ทำไมต้องให้กูอยู่หลัง
กลัว
เปิดได้โอ้เราออกมาข้างนอกแล้วเย่
ไม่มีหรอ แล้วไง
นั่นสิแล้วไงอ่ะ
แบบคุณคุณเนาะ
เอ๊ะแบบคุ้นๆจังเลยอ่ะ
เอ้าจบแล้วเหรอ
เอ้า
จบแล้วเหรอ
มันต้องมีอะไรแน่เลยอะ
มันน่าจะยังไม่จบอ่ะ
ฟ้าผ่าแค่เนี้ย
เอ่อฟ้าผ่าสีเขียวด้วยเอ่อกูกลัวจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ
มองหมูดาว แล้วก็มี ผมเชื่อว่ามีแบบ jump scare
อะไรอ่ะ
ไม่มีว่ะ นี่
มันหมุนอ้า
<laughs> มันหมุน ไฟดับแล้วหายแล้ว
แล้ว
มีอะไรอีกไหม
มันมาหาเรา
มีอะไรอีกไหม
มันจะมาหาเราไงมันคิดเลย
กูเห็นด้วยกับมึงได้ไหม
อืมได้
ไฟดับอีกแล้วอ่ะ
ได้ได้อย่ารู้
ได้ค่ะ
ให้ให้ดูให้ดูให้ดู
มีอะไรอีกไหมหรือไม่มีแล้ว
เจ๊ผมไม่ ไม่มีเลยอะ
ทำไมมันน่าจะมืดแบบนั้น อ๋อ
เด็ด
แค่นี้
อะไรอ่ะไฟสีเขียวเรามองเห็นแล้วนี่
มันต้องมีอะไรแน่
อุ้ยเหี้ย
มาแล้ว
อ๋อผ่านแล้ว
อ่า
เอ่อจะว่าไงดี คือแบบ
Oh my god เจอกัน Oh my god
เออ จะว่า
อันนี้ไม่น่ากลัว
จะว่าเกมนี้น่ากลัวไหมไม่เลยอะ รู้สึกว่าไม่นะก็แค่ทำให้ตกใจแค่นั้น